เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บองุ่นสดไปกินกับน้ำพริกเกลือแซ่บๆนะคะ นี่ต้นแอปเปิลนะ อันนี้แบล็คเบอร์รี่จ้า ราสเบอร์รี่ อันนี้น้องสุกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บกัน นี่องุ่นกำลังโตนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะยังไม่รอน้องสุกนะ เราจะมาเก็บน้องไปกินสดๆนะคะ เปรี้ยวปากนะ ดูสิ นี่ ประมาณนี้นะ ต้องเอาลูกโตๆหน่อยเนาะ ถ้าแบบสวยๆ พวงสวยๆนะ นี่ไง สวยมาก อันนี้มันก็จะกินผมแล้วนะ สวยไหมคะ น่ากินเนาะ สักพวงแล้วกัน ต้องหาลูกโตๆหน่อย ได้แล้วนะ น่ากินมาก